จะมาทำที่ขูดสีเล่นกันนะคะ ด้วยสีชอล์ก อันนี้คือระบายสีที่เป็นสีโทนนี้เสร็จแล้วก็นะ อันนี้ก็สามารถทำกันได้ที่บ้าน ถ้าสมมติว่ามีสีชอล์กนะ นี่นะ เดี๋ยวพอระบายเสร็จเดี๋ยวจะมาไอ้นั่นให้ดูนะ นี่ระบายมาก็จะเป็นประมาณนี้ ระบายให้ทั่วๆเลยนะคะ เดี๋ยวก่อน อันนี้ทำได้ง่ายเลยนะ ถ้าใครที่ทำไม่ค่อยเป็นก็สามารถดูได้ใน TikTok และก็ YouTube ต้องระบายให้แบบไอ้นั่นเลยนะ ไม่ต้องให้เห็นสีที่เราระบายไว้เลย อันนี้ระบายใกล้จะเสร็จแล้ว นี่นะคะ อันนี้คือเราระบายเสร็จแล้ว ทีนี้ให้เราหาดินสอ หรือไม่ก็อะไรที่แหลมๆ แต่ไม่ต้องแหลมมากนะ เช่นนี่ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ย ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มันจะแหลมๆ ให้เราเนี่ยทำการ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนวิธีการทำ ให้เราขูดไปเลยนะ ก็คือถ้าขูดไปเลยมันก็จะเห็นสีที่เราวาด นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ สามารถทำสนุกสนุกเล่นสนุกสนุกได้ด้วยนะ นี่ แต่ว่าไม่ค่อยนี่นะ เพราะว่ามันวาดยากนิดนึง นี่สามารถทำเล่นๆกันได้ นี่นะ ใครที่มีดินสอแหลมๆอย่างนี้นะ ก็สามารถเอามาไอ้นี่ได้เช่นกันนะ ขูดออกมาก็จะเป็นสีที่เราทับไปเมื่อกี้นะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Beauty Aommie ด้วยนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย